ลองเขย่า ยกขึ้นมา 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 ยกไม่ขึ้นเอาเลือกขึ้นมาก็ได้เลือกขึ้นมาอันหนึ่งเอาอันไหนก็เลือกขึ้นมา number อะไรอ่ะ ไหนดูดิ นู่นมันอยู่ข้างบนนี่อยู่ข้างบน เลขอะไรเลขหนึ่งไหนไหนไปดูได้เลขหนึ่งเขาเขียนไว้ตรงนั้น ไปดูตรงนั้นเลขหนึ่งเขาเขียนว่ายังไง ไหน number one นี่ นี่
เนี่ย
นะเขาอ่านดีนะคะ
เชื่อม
ไม่ใช่ เซียมซีใบนี้ว่าด้วย สิ่งที่ท่านขอจะสมความปรารถนา ท่านจะได้ชื่อเสียงเกียรติยศการงาน เจริญรุ่งเรือง อะไรนี้สรรพสิ่งสม ประสงค์ โอ้เขาบอกว่าแบบถ้านิวตันอยากได้อะไรนิวตันก็จะได้ตามที่นิวตันต้องการทุกอย่างเลยนิวตันคิดอยากได้อะไรนิวตันต้องการอะไรอย่างนี้ ตอนนี้หมาม่าอยากได้รถเข็นก่อนไปเอารถเข็นมาก่อนอยู่อะ